ทำอะไรกัน ฮะ ทำอะไรกัน มากินข้าวสายแล้วเร็วๆ <laughs> มาเร็ว ไปนอนหน้าบ้านกันหมดเลย กินข้าวไหม กินข้าวไหมครับ อืม มาเร็วมาเร็ว น่ะบ่นละขสัก มาสิ จะบ่นทำไมล่ะมา มา จะเหนียวเหนียวเหนียวดูไก่บนหลังคาหน่นเหนียว นู่น เดี๋ยวดูไก่บนหลังคาหน่นเหนียว ทำไมไม่เล่นกัน บ่นอะไรล่ะลูก ทำไมไม่เล่นกันลูก บ่นอะไรล่ะอ้วน แน่ เอ้า บ่นอะไร ทำไมเปื้อนจัง อืม เสือไปนอนตรงไหนมา ไม่เปื้อนจังลูก รู้แล้วรักรักลูกรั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 กก่อนรักก่อนรักก่อนรักก่อน รักก่อนลูกรักก่อนนั่งลงนั่งลงรักรักกันรักกัน โอ้ยจักมาตาใสอุ้ย รักรักหมดนั่นแหละรักหมดอย่าอย่าอย่าทะเลาะกัน ข้าวเหนียวข้าวเจ้า อุ้ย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 กลัวเขาไม่รักอ่าอ่าอ่ารักรักลูกวาเลนไทน์จ้าวันนี้วาเลนไทน์ค่ะ รักลูกรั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 ก รัก <laughs> ถอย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  กล้องเป็นไร ทำไมเนี่ยก็ยายรักแล้วจะทำ จะทำอะไรอีก วันนี้วันอะไรครับ เดี๋ยว เดี๋ยววันนี้วันอะไรครับ วันนี้วาเลนไทน์นะครับ เดี๋ยวรักพ่อไหมลูก เดี๋ยวรักพ่อไหม อ่ะรัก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  อืมข้าวสากก็รักลูกข้าวสากก็รัก ข้าวสากก็รักยายรักแล้วยายรักแล้วมา ไป ไปกินข้าวกันรักแล้วไปเร็วๆมา บ่นอะไรนักหนานี่ตั้งแต่เช้าละ ฮะ มันเป็นอะไรลูก หืม เอาเอา บ่นอีกแล้ว เดี๋ยวเป็นไร บักเจ้า ดอกไม้สวยๆมันก็จะฉี่ใส่ อุ๊ย อุ๊ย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 อย่ากระโดดใส่ยาย มาแล้วอ้วนจัดการมันเร็วมันทำยายเร็วๆจัดการเลย อ่า เออจัดการมันเลยเจ้ามันทำยาย อืมอืมอืมทำยายทำไม ทำยายทำไม นี่ นี่ ไปไปกินข้าวกันปะลูกปะ ปะ มามามาหมดเวลาแล้วแดดออกแล้วเร็วเร็ว เร็วเร็วเร็วปะ ไปไปไป ไม่ไปยายไปแล้วนะ ยายไปแล้วนะสวัสดีวันวาเลนไทน์ค่ะ เอาดอกไม้สวยๆมาฝาก นี่ ดอกไม้บ้านข้าวเจ้าค่ะ มีแต่สวยๆทั้งนั้น มันตามมาละ มันตามมากินข้าวละ อุ้ยอุ้ยอุ้ยกินน้ำกันเร็ว เร็ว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  <coughs> เอ๊ะ ถ่ายดอกไม้ก่อน เอ้า ตามมาอีก <coughs> สวัสดีครับก่อนบ๊ายบายบ๊ายบาย